สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดหนองใหญ่นะคะเราอยู่กับอาจารย์ชวีนะ
พูดไปเลยว่าใคร ตัดดี
ว่าตัดดีตัดสวย ก็เลยมาตัดอีก
ก็เลยมาตัดอีก มาตัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่ละคะ
จ้ะ สองค่ะ
2นะคะ ครั้งแรกตัดไปมีคนชมใช่ไหมคะว่าสวย วันนี้ก็เลยมาตัดอีกนะคะ ที่แล้วใครตัดให้คะ
จำไม่ได้ที่นี่
จำไม่ได้นะคะ ช่างตัดผมหญิงก็ มีหลายคนเนาะ โอเค วันนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากนายแบบนางแบบนะคะ คุณเฉลียวนะคะ แล้วก็จันทวีนะ ขออนุญาตในแบบนางแบบเรียบร้อยนะ ทำการตัดทวิกกี้ทุยกลาง นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราอยู่กันที่หน่วยวัดหนองใหญ่นะ นอกสถานที่นะ ก็ทำการฉีดน้ำให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อให้เศษผมเนี่ยมันไม่ฟุ้งกระจายไม่ปลิว นั่นเองนะคะ เราเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นดูนะคะอาจารย์ชวีจะเริ่มยังไง นะคะ
เปิดหูหรือครึ่งหูคะเนี่ย
เอาแบบพี่อ่ะ
ปิดครึ่งหนึ่ง
ปิดไว้ทัดได้ เราไม่เอาสั้นมากเนาะเอาไว้สามารถทัดผมได้ทัดหูได้นะคะ ดูนะคะอาจารย์ชวีเอาช้อนหวีขึ้นนะคะ เอียงหวี45 องศานะ แล้วเราก็ตัดตามแนว นะคะ เราก็จะได้มาแล้ว อาจารย์ชวีหาความยาวด้านหน้าแล้วนะ ตัดเชื่อมนะคะ ตัดหน้าด้านหน้าความยาวด้านหน้า เชื่อมกับจอน นะคะ ด้านหลังแล้วก็แบ่งผมนะคะ มุมฉักขึ้นนะ อาจารย์ชวียกช่อ ที่2ขึ้นมา สร้างกำหนดจุดทุยก่อน ช่างกำหนดจุดทุย นะคะ ตัดจากบนไล่ลงมาหาข้างล่างนะ หรือเราจะช้อน หวีขึ้นเลยทีเดียวนะแล้วก็ตัดกำหนด ความยาวได้เลยนะคะ ก็สุดแท้แล้วแต่เพื่อนๆนะ ตัดลักษณะซิกแซกนะคะตัดลักษณะซิกแซกนะ อันนี้ด้านหลังใบหูนะคะ ตัดเอียงตามรูปศีรษะเลย จันทวีแบ่งชั้นบนลงมาแล้ว ไกด์ไลน์ก็อยู่ช่อที่3ที่2นะที่จันทวีเขา กำหนด นะคะความทุยไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะดู guideline จากด้านล่างนะ สถาบันสอนตัดผมจันใหญ่นะคะรับสอนตัวต่อตัวนะมีคอร์สตัดผมหญิงตัดผมชาย นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดนะคะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีเบอร์โทรนะคะ ถ้าด่วนๆก็โทรถามเลย นี่ก็เชื่อม นะคะหน้าหูกับหลังใบหูนะ
คิวยาวไหมคะตัด
ขึ้นตรงกระดาษเลยค่ะ
อ๋อ ลงชื่อไว้ก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นรอตรงนู้น
ไม่เขารอ
คิวอยู่ไม่เขารอคิว
ยกผมนะคะ แล้วก็ตัดซิกแซก กำหนดความยาวนะคะด้านซ้ายเนาะ หลังจากที่เราทำด้านขวาแล้วนะเราก็กำหนดด้านซ้าย
หลังจากสุภโชคแล้วไปรอดนะ เยี่ยเลยเอานั่งก่อนหนูจะไม่ถึงไม่ใช่เหลือเด็ก ตอนนี้วันเสาร์ก็ต้องเอาสั้นๆหน่อยนะเจ๊นะ
เอียงนะตะแคงกรรไกรนะบากกรรไกรทิ่มลง นะคะกำหนดจุดจรนะคะความยาว
เป็นเหมือนเดิม
คีรีวงศ์เขาใช้แบบสมุนไพรแบบเขาก็จะสกัดมาเหมือนเป็นน้ำเป็นยาแล้วก็เอามาหยด ตอนเนื้อเนี่ยมันจะถอยเลยค่ะเนื้อ
ตัดจากกำหนดความยาวด้านหน้านะคะ ลงมาหาจรนะ เชื่อมกันนั่นเองนะคะ
ไม่อันนี้เขาทำประจำอยู่แล้วเป็นสูตรยาโบราณตั้งแต่สมัย
ความยาวก็ไปตกลงเอานะคะ กับลูกค้านะ
ราชวงศ์เราแล้ว เขาทำกับคนจริงมาแล้ว เป็นพระนะ
นี่ผมหลวงพ่อรวย
ไม่สบายเหมือน
นี่ตั้งแต่ปี30อ่ะ
วัดไร่ขิงสมุนไพรก็โอ้ถ้าจะ ก็แล้วแต่เนาะแต่ถ้าให้หนูเลือกหนูเลือกแพทย์แผนไทย
จารย์ฉวีจะหวีจากกึ่งกลางนะ โน้มไปหาด้านใครด้านมันนะ โน้มมือไปด้านนู้นเพื่อทิ้ง เพื่อให้ความยาวตรงเนี้ยมันยาวนะ จะได้ทิ้งทุยได้สวยๆนะ
ใช่ไหม นี่เหรอ เดี๋ยวก่อนตรงนี้ยังไม่
อันนี้เหลือไว้มันเป็นสไตล์ใช่ไหมคะอ๋อยังไม่ได้ตัด ตอนนี้เรากำลังตัดด้านซ้ายลูกค้านะคะ อาจารย์ทวีก็จะเอียงกรรไกรลงมานะคะกำหนด ท้ายทอยกำหนดความยาวท้ายทอยนะคะ เอียงแล้วก็เล็ง ไปเลย
ใช่ถูกแล้ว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  มากทำมากอ่ะ มีนะอย่าทำมากนะถ้ามีน้อย ไม่ได้นะเดือดร้อนตัวเองนะบาปนะ บาปไหม บาปนี่ทุกข์
นี่นะคะกรอบทรงก็ความยาวประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียด นะคะ ตอนนี้ก็ตัดขวางเสยนะสามแถวแนวขวางนะ ตัดเลยอันไหนยาวก็ตัดเลย
มองไม่เป็นหรอก รู้แต่ว่านี่แหละ นี่รอห้างอยู่นี่ จะเป็นตรงใจสร้าง รู้แค่นั้นก็ได้มากับมือ เรื่องมันอ่ะถึงได้จำแม่นไง
ต่อไปก็แปดแถวแนวตั้ง นะคะ ตัดเลยนะคะเบสิกพื้นฐานมันก็จะวนอยู่เนี้ย ตัดด้านบนก่อนค่อยตัดด้านล่างตัดด้านล่างแล้วค่อยตัดด้านบนนะคะ ก็จะวนอยู่เงี้ยค่ะ แล้วแต่ความถนัดนะคะ ของแต่ละท่านนะ เทคนิคนะคะ การตัดทรงนี้นะคะก็คือความทุย รากไซหวาน สวยๆ ตอนนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนของ8แถวแนวตั้งนะ
ก้มเนี่ย
โค้งไปเลยค่ะโค้งนิ้วไปเลยทิ้งทุยนะ ท่องไว้นะคะจอนหวานรากไซหวานทิ้งทุย นะคะเราตัดให้มีความทุยนะคะรากไซก็ความยาวตรงนี้ก็ไปกำหนดเอาเองนะคะไปกำหนดกับลูกค้านะไม่ได้ไปกำหนดตัวเอง คนเดียวนะไปกำหนดกับลูกค้านะคะว่าต้องการความยาวเท่าไหร่ นะคะ
ไม่ใช่ว่าไปสายเดียวตลอดไม่ได้นะไม่แวะเลยไม่ได้นะ มันต้องเข้ามันจะไม่เข้า เข้าก็ต้องกินมั่ง ไม่ใช่ไม่กิน ถ้าไม่กินแล้วก็ กินแล้วฟ้าผ่าจะหาย จะไปพูดอย่างนั้นไม่ได้นะ
แนวขวางแนวตั้ง แนวนอนนะคะแนวตั้งก็คือกีบส้มแบ่งเค้กคือแนวตั้ง นะคะทั้งหมด
เราอยู่กับโลกโลกอยู่กับเราอ่ะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
เราก็ใช้ฟันปลานะคะสับซอฟทรงนะคะ ปลายๆนะขอบๆ ทำขอบๆให้ผิวนะคะบางนะคะด้วยกรรไกรฟันปลานะคะ สับเอาสับเอาเลย
มันเป็นอย่างนั้นนะมองตามคนเลย
แต่เรียนสุวรรณ แต่เรียนสุวรรณไม่ใช่สุวรรณ ตอนหาตา เข้ามาอยู่ขวามือ
<laughs> ก็ ปลายๆนะคะ บางๆนะคะ ทั้งศีรษะได้เลยนะเพื่อนๆ ตามความเหมาะสมเลยนะ ผมหนาแน่นนะคะ ก็ตัดเยอะหน่อยนะ ปลายๆบางๆ นะที่สำคัญจรนะคะ บางหน่อยนึง นะคะรากไทรตรงนี้ก็ให้บางนะคะถึงจะสวยนะ โอเค อาจารย์ชวีก็ดูทรงนะ ดูทรงดูความยาว นะคะหวี
นี่เลยนะ ไอ้ทางขึ้นไปนะ เราขึ้นไปสูงสูงสุดไปจอดอยู่บน
เราก็ใช้ตัวเล็กนะคะ เก็บ ขนอ่อนนะคะ ที่คอนะ แล้วก็เก็บรายละเอียด มันจะมีขนอ่อนนะคะ ที่คอนะ บางทีผ้าปิดมองไม่เห็นเราก็แหวกผ้าลงนะคะ เก็บรายละเอียดที่คอ ได้เลยนะ
จริงหรือเปล่า
โอ้บางทีติดยาวเลยติดไปถึงสุภาลัยเลย
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทรงที่ได้นะคะ วิกกี้ นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ทุยกลางค่ะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ คุณเฉลียวนะคะ ที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ชวีนะคะ ที่ นำเทคนิคดีๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ